สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตพริกในตะกร้าค่ะ เบิ่งพริกในตะกร้าเฮาหลังจากที่บุ๋มเด็ดใบล่างไปเนาะค่ะ ในตะกร้านี่ก็จะปลูก ก็จะปลูกหลังพริกที่อยู่ในกระถางใหญ่ค่ะ ก็จะปลูกไล่ๆกันประมาณอาทิตย์หนึ่งแปดหรือแปดเก้ามื้อนี่แหละบุ๋มก็จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้เป็นปลูกซ่อมแซมค่ะ เบิ่งเนี่ยเฮ็ดตอเหมาะอยู่พี่น้อง <laughs> เบิ่งค่ะ ความสูงของเขาเฮ็ดตอเหมาะอยู่ เดี๋ยวเขาให้ดอกมาเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆพุ่งสูงขึ้น แต่ว่าความสูงถ้าสูง ถ้าสูงได้ก็จะสูงประมาณส่ำ ส่ำศอกนี่ล่ะค่ะ ส่ำศอกนี่ล่ะเนาะ เนี่ยกระถาง กระถางก็ประมาณยี่สิบหกค่ะ ยี่ ขนาดยี่สิบหกลิตร เป็น เป็นตะกร้าค่ะ พวกตะกร้าใส่ผ้าใส่ของนี่แหละ แต่ว่าบุ๋มหั้นเอามา เอามาปลูกบักพริกค่ะ นี่ ต้นนี้ก็เริ่มให้ดอกแล้ว แต่บุ๋มเด็ดใบล่างไปเขาก็ให้ดอก เดี๋ยวหลังจากที่เขาเริ่มให้ดอกหรือว่าดอกบานแล้วเขาก็จะ เดี๋ยวเขาแตกกิ่งแตกหยังขึ้นมาอีก บุ๋มก็จะมาเริ่มเด็ดใบตรงนี้ ที่บุ๋มเคยเฮ็ดคลิปไปเนาะค่ะ มื้อนี้บุ๋มก็อยากมาอัปเดตให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ เบิ่งแต่รดน้ำไปค่ะ นี่ก็ให้ดอกมาแล้ว จะมาเด็ดใบล่างให้ อืม ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์อยู่ค่ะ เบิ่งเนี่ย สมบูรณ์ พริกของบุ๋มสมบูรณ์แข็งแรงหมดทุกต้นเลยค่ะนี่ สังเกตเบิ่งต้นก็บ่โยกบ่อ่อน แล้วก็สิแตกพุ่มมาแบบนี้ค่ะ แตกพุ่มดีดี เบิ่งลม ลมแรงขนาดใดเขาก็บ่โยกค่ะ เห็นบ่ มึง คลิปตัดไปแบตหมดค่ะ <laughs> ลืมเช็คแบต ลืมเช็คแบตเตอรี่ แบตหมด ชาร์จไว้บ่ได้ชาร์จสองมื้อแล้วแบตก็ยังคงที่ บัดนี้แบตหมดฮอดไสล่ะน้อ บุ๋มว่าคันต้นเตี้ยเนี่ย ถ้าเกิดเราปลูกบักพริกได้ต้นเตี้ยได้ทรงพุ่มนี่บางทีเนี่ยเขาก็จะ อ่า ต้านลมค่ะ นี่เขาจะจะแข็งแรงค่ะ เวลาโดนลมโดนหยังมานี่เขาก็จะบ่ บ่โยกหรือว่าบ่หักเนาะค่ะ นี่ สังเกตเบิ่งต้นบักพริกก็จะเป็นตุมุติมิจั่งซี้ค่ะเบิ่ง <laughs> คือเป็นตาอยากหัวแท้บักพริกในกะตะกร้านี่แหม ถ้าอยากให้ต้นใหญ่หลายก็ขยายขึ้นค่ะ ขยายภาชนะเรานี่ที่เราใช้ปลูกเนี่ยค่ะ ขยายขึ้นเขาก็สิใหญ่ กระถางใหญ่ต้นเขาก็ใหญ่นำ ถ้าปลูกลงดินต้นเขาก็จะใหญ่กว่า กว่านี้เนาะค่ะ เพราะว่ารากของเขากระจายหาอาหารได้ไกลเนาะ อันนี้รากของเขาก็จะอยู่ในบริเวณนี้ค่ะ ต้นน้อยๆตอเหมาะนี่ก็พอแล้วค่ะ ขอให้เขาแข็งแรงได้เก็บกิน ต้นนี้ค่อนข้างที่จะเป็นใบหยิกจักหน่อย นี่ มันใบหยิกจักหน่อย มันสิเป็น มันสิมักมีโตไอ้ไร ตัวสีน้ำตาลตาลน้ำตาล แต่ผมบ่รู้ว่ามันเป็นเพลี้ยเป็นไรอิหยังเนาะค่ะ ตัวสีน้ำตาลถ้าตาบ่ดีจะมองบ่เห็นดอกค่ะ ตัวน้อยน้อย ตัวน้อยน้อยแต่ว่าบุ๋มฉีดไปแล้วค่ะ บุ๋มฉีดแล้วบุ๋มก็เด็ด เด็ดใบที่เป็นโรคเป็นอันนี้ออก นี่ โอ้ย บอกลูกปิดไฟก่อน ปิดเพลงก่อนแป๊บนึงค่ะ ขออภัยเด้อค่ะ ถ้ามีเสียงเพลงแทรก นี่แหละ เด็กน้อยปิดเทอมก็จั่งซี้ล่ะค่ะ จะเฮ็ดคลิปทีก็ต้องให้เขาเข้าห้องก่อน แล้วเขาออกมานะ สงสัยสิออกมารอกินอาหาร <laughs> ได้เวลากินอาหาร ยามแลงค่ะ บุ๋มเฮ็ด บุ๋มเฮ็ดคลิปไว้ให้ลูกตำน้ำพริก กำลังย่างปลาอบปลาอยู่ค่ะ เดี๋ยวพี่น้องบุ๋มมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่บักพริกของเรา บักพริกที่อยู่ใน ในตะกร้าค่ะ เนี่ยมีภาชนะ อันนี้ก็จะเป็นบักพริก อันนี้ก็ปลูกทีหลังคือกันค่ะ ในถุงดำนี่ก็จะปลูกทีหลังอันนี้อยู่ประมาณอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย บุ๋มต้องไปเบิ่งคลิปค่ะ นี่ นี่บุ๋มก็เพิ่งจะเด็ดใบไปคือกัน นี่ เนี่ย ยามแลงลมว่อยๆล่ะ ลมว่อยๆค่ะพี่น้อง ลมแรง เบิ่งอากาศ บรรยากาศหลังสวน สิไปหารดน้ำมื้อแลงพู้นล่ะค่ะ ทุ่มหนึ่งพู้นมันจั่งจะรดน้ำ บุ๋มก็รดน้ำทั้งเช้าทั้งแลงเนาะ บางทีถ้าเห็นหน้าดินแห้งบุ๋มก็เอาจัดการทั้งบ่ายเลยค่ะ <laughs> คลิปนี้บุ๋มก็มาส่ำนี้ละเด้อค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่ง เดี๋ยวให้เขา อ่า ดอกบานดอกหยังก่อน บุ๋มค่อยจะมาบำรุงค่ะ ในนี้ก็บำรุงไล่ๆกัน อันนี้ก็เทิงมีทั้งติดหมากติดหน่วย ไล่กันออกมาค่ะ สิได้กินแล้วบักพริก แป๊บเดียว ผลผลิตก็สิบ่ได้เก็บพู้นบ่ค่ะ มีนาเนาะ มีนาเมษาพู้นล่ะคือ เมษาก็เข้าหนาวแล้ว คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ